สวัสดีครับ ผมชื่อลีโอนะครับ เป็นตัวแทนจากบริษัท BASF ไทยจำกัด วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำชุดอุปกรณ์ป้องกันสารเคมีจากบริษัท BASF สำหรับเกษตรกรนะครับ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันด้วยผ้าปิดจมูกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เกษตรกรใส่สาธิตนะครับ ความพิเศษของผ้าปิดจมูกรุ่นนี้นะครับคือ ละอองสารเคมีไม่สามารถซึมผ่านได้นะครับ ใช้ป้องกันละอองสารเคมีในขณะที่เราพ่นสารเคมีนะครับ ชิ้นที่ 2 ก็คือ แว่นป้องกันสารเคมี เดี๋ยวให้เกษตรกรใส่สาธิตนะครับ แว่นนี้เราก็จะใส่สำหรับป้องกันละอองสารเคมีในขณะที่เราพ่นสารเคมีนะครับ ส่วนชิ้นที่ 3 คือถุงมือ ถุงมือเราก็จะใส่สำหรับป้องกันสารเคมีในระหว่างที่เราผสมยาหรือเราพ่นสารเคมีนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์ป้องกันสารเคมีจากบริษัท BASF ที่มอบให้เกษตรกรนะครับ เพื่อป้องกันสารเคมีในระหว่างใช้สารเคมี ด้วยความห่วงใยจากบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ
BASF. We create chemistry.